You make me feel so.
อ่าโอเคมาอยู่ในโหมด rank Free Fire นะ อันนี้เป็นโหมด สี่สี่นะฮะ เราก็จะมาลองเล่นดูว่าจะเป็นยังไงนะ อันนี้ก็มันเพิ่งเข้ามาแล้วก็ลองมาเล่นดูเลยนะ อันนี้ผมก็เพิ่งเล่นเหมือนกันนะ ก็เพิ่งเล่นได้สองสามตาแหละ อันนี้ก็ตาที่สามมั้ง ลองเล่นดู จังหวะนี้ไม่มีคนนะ เอาข้างหน้ามีหนึ่งตัวยังไงครับ ขึ้นข้างบนก่อน เอาข้างหน้ามีหนึ่งตัวครับ เอาปืนพกยิง ยิงยิงยิง โอ้โห เข้าตัวครับ เหรอ เข้าไปยี่สิบครับ เอาโดนอีก โอ้โห นี่กด skill เอล็อกอย่างไวนะครับ เอาซ้ำไปก่อนเลยหนึ่งตัว เอ้า โดนยิงทางไหนก็ไม่รู้เนี่ย ล้มไปแล้ว โอ้โห ล้มไปแล้วเพื่อนมาช่วยหน่อยดิ เพื่อนไม่มาช่วยเลย โอ้โห ผมแตก เรียบร้อย ผมแตกไปแล้ว เพื่อนยังไงเพื่อน โอ้โห เพื่อน โอ้โห เรียบร้อย เพื่อนก็โดนเหมือนกันนะครับ คนนี้ก็ล้มไปแล้ว เอ้า ชนะเฉยเลย ใครเก็บวะเนี่ย โอ้โห คนนี้เล่นเก่งจังเลย เก็บไปแล้ว อันนี้ซื้อปืนอะไรดีเนี่ย ปืนนี้แล้วกันนะ ผมไม่รู้ชื่อเหมือนกันปืนอะไร อันนี้ก็เพิ่งเล่น Free Fire ได้ยังไม่ถึงปีเลยนะ ตอนตอนแรกก็เล่นแต่ อาร์ โอ วี นะฮะ เล่นยังไม่ถึงปีเหมือนกันนะครับ ก็ลองเพิ่งมาเล่นดู เอาลุยตาที่สองนะฮะ ยังไงเจอคน มีคนหรือเปล่าครับ เห็นมันคนวิ่งยังไงโผล่มาแล้วหนึ่งตัว เอ้า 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 เข้าหัวไปแล้ว โอ้ เข้าหัวเป็นไง โอ้ ดึงขึ้น โอ้ ไม่ขึ้นนะ เพื่อนไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย โอ้ย เข้าไปตัวสามสอง เพื่อนเจ็บ เอาเพื่อนล้มไปแล้วหนึ่งคน เอาซ้ำ ซ้ำไม่ได้ ยังไงยิงยิง เอา โอ้โห โดน โดนตอด เอาสวนคืนอะ ยังไงครับ โอ้โห มาแล้ว โอ้ย มันยิงเจ็บนะ โอ้โห เจ็บอะ โอ้ เป็นไงเข้าหัว ซ้ำเลย อย่าให้มันชูบ โอ้โห ผมโดน โอ้โห อื้อหือ โดนเจ็บ อืม มึงยิงกูเหรอ เอ้า เอ้า โอ้ย แหลกแหลกแหลก หลอนหลอนไม่งั้นหลอน พันยาก่อนเลย โดนแล้ว เอ้า ชนะ โอ้โห ชนะสองตาแล้วอะ เต้นโชว์เลยนี่ นี่ เต้นโชว์ไปเลย อันนี้ซื้อปืนใหม่มาเล่นนะฮะ อันนี้ปืนก็เพิ่งเข้าใหม่นะ เป็นเหมือนแบบ ใช้กระสุนแดงนี่แหละครับ แล้วเวลาเล่นมันก็จะรัวเหมือน เอ็ม พี สี่สิบ แต่มันก็ มันรัวไม่เท่าอ่ะ แต่มันแบบกระสุนตรงเดะเลยนะ กระสุนก็ไม่สายเหมือน เอ็ม พี นะฮะ เอ็ม พี นี่ อื้อหือ ปืนนี้ก็เข้าหัวง่ายนะ ลองเล่นดูละ เข้าหัวง่ายอยู่ อันนี้ก็เพิ่งหัดเล่น ก็ไม่ตอนแรกก็ไม่รู้มันเล่นยากว่า ก็ลองหยิบมาเล่นดูมันก็ไม่ยากเนี่ยฮะ ก็เล่นง่าย ลองมาเล่นดู เอาแหลก แหลกเยอะ โอ้ เออ นั่งก่อน ไปไปไปลุยลุย เพื่อนบุกแล้วครับ จังหวะนี้ บุกไปแล้ว เพื่อนบุกไปแล้ว เอามาหนึ่งตัวนี่ เอาโดนทางไหนเนี่ย โอ้โห ข้างหลัง โอ้โห ลอยหลัง เอาเอา โอ้โห ลอยหลังได้ไงวะเนี่ย โอ้โห ล้ม ผมโดนเรียบร้อย โอ้ยนี่อ่ะ ไอเนี่ย ที่ผมจะยิงมันอ่ะ โอ้โห เพื่อนมาช่วยหน่อย เออ มาชุบหน่อย โอ้โห เพื่อนล้มแล้ว ชุบชุบ เออ ชุบกูหน่อย เฮ้ย มันมาแล้ว โอ้โห มาจากไหนวะเนี่ย แม่งโป๊ป่าวะ เฮ้ย ล้มล้ม เพื่อนชุบหน่อย ชุบหน่อย ชุบหน่อย มันมาแล้ว เร็วๆ เพื่อน เออ มันมาแล้ว ชุบชุบ เอายังไง ยังไงเพื่อน โอ้โห โคตรแหลกเลย เออ ชนะ โอ้โห เป็นไง ยิงเข้าตัวแล้วชุบเพื่อนคืนนี่ เฮ้ย มึงเดี๋ยวมาลูดลูดของ เออ เพื่อนยังชุบเราเลย ไหลตายเดียวชนะครับ นี่ก็ซื้อของไปเลย ซื้อของไปเต็มที่เลย เพราะว่าเราจะชนะแล้วครับ มันมีทั้งหมดสี่แมตช์ ก็เหมือนโหมดธรรมดาแหละ เหมือนซีซีธรรมดาแหละครับ ไม่เปลี่ยนแปลงอะไรแค่เป็นแรงค์ ก็มันอยู่นะ ไปโอ้ไปเลยอย่างเงี้ย โหระเบิด อันนี้ระเบิดอะไรเนี่ย เพิ่งซื้อมาไม่รู้ว่ามันคือระเบิดอะไรวะเนี่ย เอ้า ปาได้ไกลไหมลองปาดู เอ้าไม่ไกลนี่หว่า ในแค่นี้เอง โอ้มันเป็นระเบิดควัน อุ๊ยอุ๊ยยิงยิง โอ้เข้าตัวสามสาม เข้าตัวครับ ปัญญาเลยมันก็สวน skill อย่างไวนะฮะ เจ็บหนัก เอ้า เพื่อนเก็บไปแล้วหนึ่งศพ โอ้โห ยิงไม่โดน ไอ้วอตั้งไว้ก่อนนะ กันกันไว้ก่อน เอายังไงเนี่ย ยิง ไม่เข้าหัว เป็นไรวะ ปืนนี้มันมันก็เข้าหัวไงดีนะเนี่ยปืนนะ ลองเล่นดูแล้วครับ เข้าหัวดีมาก แล้วดันเลยครับ จังหวะนี้ดันเลยครับ เพื่อนชาร์จแล้วเราชาร์จมั่ง ลองปืนใหม่หน่อย ลองปืนใหม่ ปืนอ้าวหาย หายไปไหน โอ้โห มันไปนู่นแล้ว เพื่อนบอกโอ้ย ตามตามไปตามไป มัวแต่วิ่งมาชาร์จมันหนีไปนู่นแล้ว ไม่ได้ดูเลยมันวิ่งไปตอนไหนวะเนี่ย เออเพื่อน เอามัน เพื่อนเก็บมันเลย เอาเก็บมัน ซ้ำไม่นี่ก่อนเลย ซ้ำให้ตายไปเลย โอ้ คนนี้เขาเล่นเก่งนะ อ่า ชนะ โอ้โห ชนะไปแล้วครับ เดี๋ยวเราไปรู้ไปลองดูตาที่สองกันก่อนนะ ตาที่สองกำลังจะมา โอเค ครับ เจอตาที่สองเป็นไงครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันตาที่สองนะฮะ เอายังไงฮะ จังหวะนี้ โอ้โห เพื่อนเราก็ยิงแล้ว เอาวิ่งก่อนดัน จังหวะนี้ดันนะ ดันไปเลยฮะ เอา มีเหมือนมีตัวในบ้านนี่ไง นี่ไง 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 โอ้โดนไปสิบเก้า สิบสี่ฮะ โอ้โห โอ้โห มันโดดยิง เรียบร้อย อ๋อ มีเพื่อนอยู่อีกฝั่งหนึ่งด้วย มันช่วยกันยิงอ่ะ แล้วผมมาคนเดียวจะอะไรไปสู้มันอ่ะ โอ้โห เรียบร้อยเลย อันนี้ก็ล้ม ไม่มีคนชุบแล้วแหละ ไม่รู้ว่าตานี้เราชนะหรือเปล่านะ โอ้ มันซ้ำ เป็นไง โอ้โห ย่อยยับครับ โอ้โห มีเต้นโชว์ นี่ นี่ เอามา ตานี้จะแก้มือ เอาหยิบขามาเล่นดีกว่า อันนี้ผมว่าด่านซีซีคามันโกงนะ เออ เห็นเขาเล่นกันอย่างเดียวเลยนะคาเนี่ย มันก็โกงอยู่นะ แล้วมาลองดูว่าเล่นดูว่ามันจะโกงจริงเปล่า ไปเลยฮะ ลุย วิ่งไปก่อนฮะ ไม่ โอ้โห เสียวอย่างเดียว เสียวลูกซองสั้น สองนัดนี่แหละ โดนทีก็หลับครับ เอา โอ้โห โดนไปแล้ว หกสาม หกสาม โดนไปแล้ว หกสาม เฮ้ย หมาเห่าอะไรวะ หกสามอ่ะ พันยาก่อนเลยผมก็เจ็บ โอ้ เจ็บเหมือนกันนะ ยังเจ็บอ่ะ มันยิง โอ้ย ดาวสองแล้วเพื่อนอ่ะ เอาดาวสาม แตกหนึ่ง โอ้โห ฝั่งมันเก่งกันยังเลยอ่ะ ตอนนี้ผมว่าจะสู้ได้ไหมเนี่ย ก็ไม่รู้เหมือนกัน โอ้โห โดนหกสามอีกทีนึง โอ้โห แปดแปด แตก แปดแปด แล้วก็แตกเลยครับ โอ้ ฝั่งมันก็เล่นคานะ แต่มีสกิน โอเค ยังไงหยิบปืนแล้วมาสู้ดิฮะ ปืนนี่เหมือนเดิม ยิงยุงฮะ เด็กแถวบ้านมันเรียกว่าปืนยิงยุง ก็เรียกตามไปฮะ เรียกตามไปงั้นเนี่ย โอเคฮะ ตอนนี้ก็รอฮะ จะแก้มือได้ไหมเนี่ย ฝั่งมันเก่งกันจริงๆเลยอะ โอ้ มันคิวกันไปหลายตัวแล้วผมยังไม่ได้สักคิวเลย อันนี้ผมลอง ลองดูตานี้จะสู้ได้ป่ะ เอาหน่อยดิเพื่อน เอาหน่อย โอ้ มันดันไอ้วอลมา ยังไงยังไง เพื่อนเราจะดันไหมฮะ คนหนึ่งไปแล้วฮะ มันดันไอ้วอลมา มันอ้อมแน่เลยผมว่าเนี่ย น่าจะอ้อมนะฮะ เออ มันเงียบๆเว้ย เฮ้ย กดผิด อื้อหือกดผิด อ้าว ดาวแล้ว เป็นไง มันเก็บไปแล้วฮะ ศพแรกผ่านไป เอาอันนี้ผมหามุมก่อน เฮ้ย มันไงสองตัว ดึงดึงขึ้นหัว โอ้โห ไม่เข้าหัว เล่นในโทรศัพท์มันยากฮะ ไม่เหมือนในคอม ในคอมมันดึงง่ายกว่า เอ้า แตก โอ้โห เพื่อน เพื่อนช่วยหน่อย เพื่อน โอ้ เพื่อนมาได้ไหม จะมาไหม เพื่อนบอกมันดักกูอยู่ กูมาไม่ได้ โอ้ ข้างบนโดน เรียบร้อย โอ้ เพื่อนโดนแล้ว เอ็ม พี สี่สิบ ยิงเพื่อนกูแล้ว โอ้โห มันขึ้นช้าเลย โอ้โห สามหนึ่ง ผมแตก เรียบร้อย โอ้เลยตาสุดท้ายแล้วอ่ะ สู้มันได้ไหมเนี่ย ไม่น่าได้แล้ว คาสองกระบอกเลย ตอนนี้ตาสุดท้ายแล้ว โอ้ย ผมแพ้แน่เลย อ่า แพ้ว่ะ ตาเนี้ย น่าจะแพ้อะ เอาไปเพื่อนบุกเลย รออะไรอะ จะรออะไรเพื่อนบุกไปเลย ไปเลยเพื่อน เฮ้ย ในบ้านหนึ่งตัวว่ะ ยังไงเพื่อน เอาเอายังไงผมไม่กล้าชาร์จอะ คาชาร์จก็ถือว่าเก่งแล้วอะ ใครเล่นได้อะ มันไม่ใช่ snipe เด้อ snipe ยังพอชาร์จได้ เฮ้ย โอ๊ย ยิงลงดินทำไมเนี่ย โอ้โห ติด ice wall อีกทีครับ มันรู้ทันนะ ตั้ง ice wall ให้สองก็บอกไม่เป็นไร โอ้เพื่อนแตกแล้วอะ โอ้โห เพื่อนเราแตกแล้ว โอ้มา ยังไง เข้าตัวไปหกสาม อีกนัดหนึ่งกระโดด อือหือ ห้าเก้า นี่ก็ปืนพกด่วนเลย โอ้ไปไหนแล้ว พันยาก่อนไหมเรา พันยาก่อน พันยาก่อน เอามันมา โอ้โห โอ้เพื่อน ช่วยหน่อย โอ้โห หงายตึง โอ้โห แตกครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะ แล้วที่อย่าลืมมากดกระดิ่งด้วยนะครับ ไปแล้วครับ